นี่ผัดไทยโบราณครับทุกคน โอ้โห รูปแม่ค้าเป็นโลโก้หน้าร้านเลย นี่ ขอถ่ายหน่อยนะครับ นี่ครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดประดู่ครับ มาเดินงานวัดครับ นี่มาเจอผัดไทยโบราณอีกแล้ว นี่ดูเครื่องครับ อันนี้หอมแดงแล้วก็อะไรครับเนี่ยใส่ไป ใจโป๊เหรอ ใจโป๊อ่า แล้วก็กุ้งแห้ง แล้วก็กุ้งชมพู กุ้งฝอย แล้วก็ เต้าหู้อ่า เอาเครื่องลงไปผัดแล้วก็ใส่น้ำมัน อืมสีสันน่ากินมาก อ๋อ เส้นลงไป ปกติขายที่ไหนอะครับถ้าไม่ใช่งานวัดเนี่ย
มาขายให้พี่เขาอะค่ะ ปกติเขาก็จะนอกจากรับออกร้านอย่างเดียวพี่เขาอะ
ยังไงนะหมายถึงว่า
เขาจะรับแค่ออกร้านอย่างเดียว
อ๋อออกร้านอย่างเดียวคือไม่มีแบบหน้าร้านขาย
ไม่มีไม่มีค่ะนอกจาก
ใคร จะตามกินนี่ก็
ใครจะสั่ง
อด ต้องมาตามงานตามอะไรแบบนี้เท่านั้น
ใช่
อืม อีกแล้วนะครับ ร้านอร่อยมักจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> นี่ เดี๋ยวคนผมอยู่ที่งานวัดประดู่นะ นี่ น้ำผัดไทยเขา สูตรลับความอร่อย โอ้โห คือเราเจอผัดไทยที่ไหนนี่ไม่ได้นะ เราต้องเข้าใส่เลยนะ ไม่เผ็ดมากนะ ไม่เผ็ดมากครับ <laughs> เบรกไว้ก่อน เดี๋ยวเผ็ดเกิน <laughs> เปลี่ยนกระทะครับ แหมมันโลเลยครับ เดี๋ยวนี้ต้อง ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ ทุกคนมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นอะไรนะ เออใส่กุ้งลงไปหนึ่งตัว
ถ้าเป็นไข่โปะหรือว่าไข่ขยี้ลงไปเลยค่ะ
เอ่อ เอาไข่โปะก็ได้ครับ อ๋อแม่ค้าคือทอดกุ้งครับอืม เขาจะไม่เอาไปผัดรวมกันนะ อืม กล่องเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาททุกคน ราคามาตรฐาน เนี่ย ได้กุ้งตัวใหญ่ๆหนึ่งตัว ปกติกินแค่ผัดไทยไม่มีกุ้งสดก็ห้าสิบบาทแล้ว นี่มีกุ้งสดให้ตัวหนึ่งด้วย อ่า นี่ครับ อ่าไข่ลงไป นี่ แบบนี้เขาเรียกห่อไข่ไปเลย ไข่ห่อเนี่ย ดู โอ้โห น่ากินมากอะตอนเนี้ย หอมด้วย อือหือห้าสิบบาททุกคน อืม โอ้โห ยอดอ่า ของอร่อยแบบนี้ไม่มีให้กินต้องในงานเท่านั้น โอ้โห ดู เทคนิคแม่ค้านะครับ กับไข่นะ ขายมานานหรือยังครับ
ของพี่เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาขายมานานแล้วค่ะ
อ่า หลายหลายสิบปีแล้วนะ นี่ครับ ดูโลโก้ก่อนนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ผัดไทยกุ้งสดป้าอ้อยนะ ผัดไทยโบราณนะ อันนี้ป้าอ้อยหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ <laughs> แซวๆนะ อย่ามาด่าผมนะ นี่ไหนขอขอขอดูหน่อยครับ โชว์หน่อย โชว์นิดนึง อ่า ขอถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสอง โอ้โห น่ากินมากครับ นี่ อันนี้คือใส่ถั่ว อ่า ใส่ถั่วไป มันถึงจะครบสูตรนะ เนี่ยผัดไทย อ่ะ ผัดไทยที่ขาดถั่วก็เหมือนกับเธอที่ขาดใจ นี่ มันขาดกันไม่ได้นะ มันต้องคู่กัน นี่ แล้วก็เครื่องเคียง นี่เรียบร้อยครับ ห้าสิบบาท นี่ เอาไว้ตามชมนะครับทุกคน คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ